สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่รายการ คิงกันทีวีอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ Minecraft นะครับผม Minecraft เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่า part ที่ หนึ่งครับผม เปลี่ยน part เยอะจังกู โอเค วันนี้ไม่มี เอ็ม จี พี อี แล้วนะ ขอเล่นแบบ ไม่โกงบ้าง ดีดีมันเกิดต้นไม้ดีดีดี โอเค ได้มาสี่บล็อก ห้าบล็อก เนี่ย ได้ยินเสียง skeleton วะ แจมแจมต้องไปแจมละ skeleton จะ spawn อะไรไววะ ไวจ้าง วัวเหรอวะ วัวเหรอ เดี๋ยว เรายังไม่กินวัว เราหาแอปเปิลป่ากันดีกว่า เดี๋ยวมันผสมพันธุ์ เอาข้าวไว้เยอะๆหมักสะสมครับ ตบตบตบข้าวไป ตบไปเลยจ้ะ ไม่เอาดอกไม้นะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อถูกวัว มันวิ่งหนี ต้องหาหาให้มันได้ครบสอง โอเค ได้เยอะพอสมควรอยู่ ก็ ทำขนมปังได้เลย โอเค เรามาหาที่สร้างบ้านก่อนดีกว่า หาที่ไหนดีสร้างบ้าน ขอเป็นที่ราบดีกว่า ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง เอาตรงนั้น ตรงนั้นดีกว่า โอเค ตรงนี้แกะ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มาก เฮ้ย อะไรวะ เป็นลูกไฟอะ ไรเหรอ เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆจริงๆนะ เป็นเหมือนซอมบี้ถูกเผา โอเคเหลือไม้บ้านหนึ่ง โอเคเราจะสร้างบ้านแบบ พื้นฐานนะผม บ้านดินบ้านดิน เออจะสร้างบ้านตรงนี้เหรอวะ จำไม่ได้ละต้องไปหาดินจากที่อื่นเซ โอเคมีอ้อย ทุบทุบทุบ ทุบเข้าไปจ้ะ ทุบเข้าไปเลย ไม่ไม่สร้างบ้านทำนะ ไม่มี pickaxe ขุด ไปข้าวข้าวข้าวหาดินนี่หาง่าย หาดินสร้างบ้านเนี่ยคุ้มสุด โอเคได้แค่นี้ก็คงจะพร้อม นี่นี่นี่ นี่ สร้างบ้านแบบพื้นฐานแบบ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ไปไป โอ้ยเริ่มหิวแล้ว ยังไงต่อดีวะ อุ้ยทำไมมันเข้ามาเยอะเยอะ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ตบเข้าไปจ้ะ ตบโอบเข้าไป เจอหิน เจอถ่านด้วย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป ต้องเอาแป๊กมาขุด <laughs> บังเอิญจังเลยเจอถ่านพอดี โอเคมาเอา pickaxe หินกันเลย ขุดไปขุดไป โชคดีเจอแร่ ตัด ขุดเข้าไป วันนี้ต้องเอาเตาหลอมด้วยนะ ไปเพิ่งทำ pickaxe หินก่อนดิ เรามาทำบ้านให้เสร็จก่อนเถอะ โอเค ตรงนี้ทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้าน ตรงนี้ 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 ทางเข้าบ้านตรงนี้ สอง โตขึ้นไป โอเคครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้น นี่ผมสร้างเป็นกระจกประหยัดพื้นที่ สร้างเป็นกระจกด้านเดียวพอ มาทุบต่อ เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนเราสร้างบ้านเสร็จ โอเค บ้านก็กำลังจะเสร็จสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับผม เหลือแต่หลังคากระจกประตูครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับ ทำไมตอนนี้เอ่ย นี่ผมสร้างกรงขังครับ ทุบให้มันแตก โอเค เก็บสปงเสบียงไว้ก่อน เก็บให้หมด เหลือแค่ดาบเนี่ย โอเค เราก็มีทอชแล้ว ทำไมไม่มีมอนวะ อืม มีอยู่มีอยู่ แค่มันยังไม่สปาวนั้น เราจะสร้างเมืองส่วนตัวครับผม เอาอันนี้มาสองอัน เอาไม้บล็อกมาสองอัน ขุดลงไปแล้วครับ เอาน้ำเหรอ เอาโอเค เราจะสร้างมาทางนี้ นี่ แม่ก็เป็นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปละ